ก้าวสู่สังคมบริโภคนิยมและความเจริญทางวัตถุมากขึ้นเท่าไรสิ่งที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังการบริโภคคือขยะของเหลือทิ้งจำนวนมหาศาลในแต่ละวันขยะล้นโลกกำลังเป็นปัญหาใหญ่ที่คุกคามสิ่งแวดล้อมคุกคามโลกของเราอยู่ทุกวันนี้ที่โรงแยกขยะเลี้ยนพิงหนึ่งในโรงแยกขยะ5,000แห่งของบุลนิธิพุทธ,ธิพุทธจีมีอาสาสมัครจำนวนมากมาทำงานคัดแยกขยะ เพื่อนำกลับไปรีไซเคลิลใหม่ทันทีที่คุณยายขันสกรูตัวเล็กๆออกตลับเทปเก่าก็กลายเป็นเศษพลาสติกพร้อมขายเช่นเดียวกับสกรูและส่วนประกอบอื่นๆตรงมุมเครื่องใช้ไฟฟ้าหวังชื่อเวยกำลังแยกชิ้นส่วนเครื่องดักยุงเก่าอย่างใจเย็นชิ้นส่วนชิ้นเล็กชิ้นน้อยจะค่อยๆถูกถอดออกมาทีละชิ้นแตกแยกย่อยไปเป็นพลาสติกโลหะวัะสดุประเภทต่างๆ แม้กระดาษแผ่นเดียวกันก็ยังถูกแยกออกเป็นส่วนที่เป็นกระดาษขาวและกระดาษเปื้อนหมึกพิมพ์อย่างชัดเจนขยะทุกประเภทจะผ่านการคัดแยกอย่างละเอียดพิถีพิถันจากเหล่าอาสาสมัครที่ม้วนมาทํางานด้วยใจแท่นแนนลีกราร์ัน,นลลายนไม่มีอรทำจึงใช้ลังานขงนี่จริงไม่ใช่การคัดแยกขยะธรรมดา แต่เป็นการฝึกฝนขัดเกลาตนเองไปพร้อมๆกันยิ่งขั้นตอนการแยกละเอียดมากเท่าใดจิตใจคนทำก็จะได้รับการขัดเกลาให้ประนีผ่านทุกขั้นตอนด้วยตัวตนที่ถ่อมลงอดทนและเสียสละมากขึ้นเท่านั้นและเพราะรู้ว่ายิ่งลงแรงไปมากเท่าใดก็ยิ่งมีรายได้นำไปช่วยเหลือผู้คนช่วยโลกได้มากขึ้นที่นี่จึงเป็นสถานธรรมที่บ่มเพาะความดี ความงามให้เกิดขึ้นในใจคนวันนี้พลังจิตอาสาขยายวงกว้างไปทั่วประเทศแรงกายแรงใจจากอาสาสมัครนับหมืนม่นๆคนหมุนเคลื่อนเปลี่ยนสังคมรายได้มหาศาลที่ได้จากการขายขยะถูกหมุนกลับไปช่วยเหลือคนจนคนทุกขยากขับเคลื่อนสถานีโทรทัศน์ตาายเพื่อนนำความรักอันยิ่งใหญ่ นำคุณธรรมกลับคืนสู่สังคมเลย你说生理上来讲他肯定是累，但是心理上他绝对是不会累，很开心，大概就这样子。对，嗯，身体好棒，很高兴。嗯，คือการทำบุญกอบกู้โลกที่เริ่มจากสองมือและหัวใจบริสุทธิ์ของคนเล็กๆแต่ละคนขัดเกลารตนเองจนหมดจดงดงาม ดำรงอยู่อย่างยังประโยชน์ท่ามกลางกองขยะ